สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะสำหรับการเรียนออนไลน์ในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้ ซึ่งสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ จะเป็นวิชาคณิตศาสตร์ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ให้นักเรียนเตรียมอุปกรณ์การเรียน แล้วก็แบบฝึกหัดวิชาคณิตศาสตร์ให้พร้อมนะคะ เพราะหลังจากที่เรียนเรียนจบในแต่ละชั่วโมง นักเรียนจะต้องทำแบบฝึกหัดส่งคุณครูเหมือนเดิมค่ะ พร้อมที่จะเรียนกันหรือยังคะ พร้อมแล้วไปกันเลย สำหรับเรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ ก็คือเรื่องการลดราคาสินค้า วันนี้เรียนกับครูครีมเหมือนเดิมค่ะ การลดราคาสินค้านะคะ เป็นเทคนิคทางการตลาดในอีกรูปแบบหนึ่ง เป็นกลยุทธ์ในการตั้งราคาสินค้าให้ดูเหมือนถูกลง และน่าซื้อมากยิ่งขึ้น บางร้านนะคะ ใช้เป็นเทคนิคในการดึงดูดลูกค้าให้เข้ามาซื้อสินค้าของร้านค้านั้นๆ โดยเรามักจะเห็นตามร้านค้าที่จะติดป้ายคำว่าลดราคาหรือเซลล์นั่นเองนะคะ บางร้านจะติดราคาที่ลดไปแล้ว หรือบางร้านจะติดราคาที่พร้อมขายไว้เลย บางร้านนะคะ ติดป้ายราคาไว้ว่าลดราคา สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปจนถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีนะคะ และครูก็เชื่อว่านักเรียนคงเคยเห็นป้ายโฆษณาหรือใบปลิวเกี่ยวกับการลดราคาสินค้าพวกนี้อยู่แล้ว แล้วนักเรียนเคยได้ลองคำนวณราคาสินค้าก่อนซื้อจริงบ้างหรือเปล่า วันนี้นะคะ คุณครูจะพานักเรียนลองไปคำนวณราคาสินค้าก่อนที่เราจะตัดสินใจซื้อสินค้านั้นๆกันค่ะ เรามาดูตัวอย่างแรกกันเลยนะคะ หม้อสุกี้ราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาท ลดราคา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ให้นักเรียนสังเกตคำว่าลดราคา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อย่างที่เราเคยเรียนมาแล้วค่ะ คำว่าร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ เวลาเราคิดเทียบ เราจะเทียบกับ หนึ่งร้อย นะคะ เพราะฉะนั้นความหมายของคำว่าลดราคา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หมายถึงถ้าหม้อสุกี้มีราคา หนึ่งร้อย บาท แสดงว่าลดราคาไป ยี่สิบ บาทค่ะ แต่ถ้าหม้อสุกี้นี้นะคะ ราคาเต็มคือ แปดร้อยเก้าสิบ บาท เราใช้หลักการเทียบบัญญัติไตรยางศ์ได้เลยนะคะ ก็จะได้เป็นเข้าสู่เลยค่ะ ขวาหารซ้ายคูณถามนะคะ นั่นก็คือ ยี่สิบ ส่วนด้วย หนึ่งร้อย คูณด้วย แปดร้อยเก้าสิบ นะคะ ศูนย์ตัดศูนย์ แล้วก็ ศูนย์ตัดศูนย์ ค่ะ เมื่อตัวส่วนเป็น หนึ่ง แล้วนะคะ เราสามารถนำเศษมาคูณกันได้เลยก็คือ สอง คูณด้วย แปดสิบเก้า ข้อนี้คุณครูหาคำตอบให้แล้วนะคะ ก็จะได้เป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด บาท นั่นคือหม้อสุกี้นี้ค่ะ ลดราคาไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด บาทนั่นเองค่ะ ไปดูตัวอย่างถัดไปกันเลยนะคะ จากป้ายโฆษณาของร้านขายดี ได้ลดราคาสินค้าเพื่อคืนกำไรให้ลูกค้าที่ซื้อสินค้าจากทางร้านมาทั้งปีค่ะ โดยลดราคาสินค้าทุกชนิดตั้งแต่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว คุณครูก็เลยเข้าไปซื้อสินค้าจากร้านนี้ค่ะ โดยครูนะคะเลือกซื้อสินค้ามาสามชิ้น นั่นก็คือพัดลม ตุ๊กตาหมี แล้วก็รถจักรยาน นักเรียนดูไปพร้อมคุณครูเลยนะคะ ซึ่งจากป้ายที่ติดราคาไว้ค่ะ พัดลม จะติดป้ายไว้ว่าลดราคาไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตุ๊กตาลดราคาไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็รถจักรยานลดราคาไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปดูกันนะคะว่าทางร้านอ่ะลดราคาสินค้าให้คุณครูกี่บาท ไปดูสินค้าชิ้นแรกค่ะ นั่นก็คือพัดลม ซึ่งร้านค้านะคะ ติดป้ายลดราคาไว้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าร้านค้าลดราคาพัดลม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ร้านค้าลดราคาพัดลมไปกี่บาท เดี๋ยวเราลองไปคำนวณกันค่ะ คำว่าลดราคาไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ มันก็หมายถึงถ้าพัดลมราคา หนึ่งร้อย บาท แสดงว่าลดไป ยี่สิบ บาท แต่พัดลมราคาจริงเท่าไหร่คะ พัดลมราคา แปดร้อย บาท เพราะฉะนั้นเราใช้การเทียบบัญญัติไตรยางศ์ได้เลยนะคะ ก็คือขวาหารซ้ายคูณถาม ก็จะได้เป็น ยี่สิบ หารด้วย หนึ่งร้อย คูณด้วย แปดร้อย นะคะ ศูนย์ตัดศูนย์ แล้วก็ ศูนย์ตัดศูนย์ เมื่อตัวส่วนเป็นหนึ่งแล้วนะคะ นักเรียนสามารถนำเศษมาคูณกันได้เลยนะคะ ก็จะได้เป็น ยี่สิบ คูณด้วยแปด นะคะ ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท นั่นคือร้านค้าลดราคาพัดลมให้คุณครูไป หนึ่งร้อยหกสิบ บาทค่ะ ไปดูสินค้าชิ้นที่สองกันนะคะ คุณครูซื้อตุ๊กตาหมี ซึ่งทางร้านนะคะ ติดป้ายลดราคาไว้ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าร้านค้าลดราคาตุ๊กตานี้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ร้านค้าลดราคาตุ๊กตาให้คุณครูกี่บาท อ่ะ ไปเขียนแสดงวิธีทำกันค่ะ คำว่าลดราคา สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ มันก็หมายถึงว่าถ้าตุ๊กตาราคา หนึ่งร้อย บาท นั่นคือลดไป สามสิบ บาท ราคาจริงของตุ๊กตานะคะ ก็คือ หกร้อยห้าสิบ บาท จะได้เข้าสูตรเหมือนเดิมเลยค่ะ ขวาหารซ้ายคูณถามก็คือ สามสิบ หารด้วย หนึ่งร้อย คูณด้วย หกร้อยห้าสิบ ศูนย์ตัดศูนย์นะคะ แล้วก็คู่นี้ศูนย์ตัดศูนย์ ตัวส่วนเราเป็นหนึ่งแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนำเศษมาคูณกันค่ะ ก็จะได้เป็นสามคูณด้วยหกสิบห้าข้อนี้คุณครูหาผลลัพธ์ให้แล้วนะคะ ก็คือเท่ากับหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาท เพราะฉะนั้นร้านค้าลดราคาตุ๊กตาให้คุณครูหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทค่ะ ไปดูสินค้าชิ้นที่สามกันค่ะ คุณครูซื้อรถจักรยานนะคะ ซึ่งทางร้านติดป้ายราคาไว้ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาท และติดป้ายลดราคาไว้ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าร้านค้าลดราคารถจักรยาน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ร้านค้าลดราคารถจักรยานกี่บาท ไปเขียนแสดงวิธีทำกันค่ะ นักเรียนพิจารณาข้อความที่ว่าลดราคาไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ นั่นก็หมายความว่าถ้ารถจักรยานราคา หนึ่งร้อย บาท แสดงว่าร้านค้าลดไป สี่สิบ บาท ไปเขียนราคาเต็มค่ะ ถ้าราคารถจักรยาน หนึ่งพันแปดร้อย บาท จะได้นักเรียนก็เข้าสูตรเหมือนเดิมเลยก็คือ ขวาหารซ้ายคูณถามนะคะ ก็จะได้เป็น สี่สิบ หารด้วย หนึ่งร้อย คูณด้วย หนึ่งพันแปดร้อย ศูนย์ตัดศูนย์ แล้วก็ ศูนย์ตัดศูนย์ เหมือนเดิมค่ะ เพราะฉะนั้นเมื่อส่วนเป็นหนึ่งนะคะ เราก็นำเศษมาคูณกันได้เลย ก็คือ สี่สิบ คูณด้วย สิบแปด นะคะ ข้อนี้คุณครูหาคำตอบให้แล้วเหมือนเดิมค่ะ ก็คือ เจ็ดร้อยยี่สิบ บาทนั่นเอง ซึ่งก็หมายความว่าร้านค้านะคะ ลดราคารถจักรยานให้คุณครูไป เจ็ดร้อยยี่สิบ บาทนั่นเองค่ะ จากการซื้อสินค้าทั้งสามชนิดของคุณครูนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าคุณครูได้รับส่วนลดไปเยอะมากๆ เราลองมาคำนวณกันค่ะว่าร้านขายดี ขายสินค้าให้คุณครูในราคากี่บาท ซึ่งการคิดราคาขายจริง หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าครูต้องจ่ายราคาสินค้าไปกี่บาทนั้นนะคะ สามารถหาได้จากการนำราคาที่ติดไว้ ลบด้วยราคาที่ลดไปนั่นเองค่ะ ไปดูสินค้าแต่ละชิ้นกันนะคะ ชิ้นแรกค่ะ พัดลม ร้านค้าติดราคาไว้ที่ แปดร้อย บาท และติดป้ายลดราคาไว้ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราหาราคาที่ลดได้แล้วนะคะ นั่นก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท ไปหาราคาขายจริงกันค่ะ ก็คือเอาราคาที่ติดไว้ ลบด้วยราคาที่ลด นั่นก็คือ แปดร้อย ลบด้วย หนึ่งร้อยหกสิบ นะคะ ก็จะเท่ากับ หกร้อยสี่สิบ บาท นั่นก็หมายความว่าคุณครูจ่ายค่าพัดลมไป หกร้อยสี่สิบ บาทนั่นเองค่ะ ไปดูชิ้นที่สองนะคะ ตุ๊กตาหมี ร้านค้าติดราคาไว้ที่ หกร้อยห้าสิบ บาท และติดป้ายราคาลดราคานะคะ ไว้ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เราหาราคาที่ลดมาแล้วก็คือลดไป หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาทนะคะ เพราะฉะนั้นราคาขายจริงก็จะเท่ากับ หก ร้อยห้าสิบ ลบด้วย หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า นะคะ ก็จะเท่ากับ สี่ร้อยห้าสิบห้า นั่นก็หมายความว่าคุณครูจ่ายค่าตุ๊กตาหมีตัวนี้ไปแค่ สี่ร้อยห้าสิบห้า บาทนั่นเองค่ะ และชิ้นสุดท้ายนะคะ รถจักรยาน ร้านค้าติดราคาไว้ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาท และติดป้ายลดราคาไว้ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราหาราคาที่ลดนะคะ ได้ก็คือลดไป เจ็ดร้อยยี่สิบ บาท เพราะฉะนั้นราคาขายจริงก็คือ หนึ่งพันแปดร้อย ลบด้วย เจ็ดร้อยยี่สิบ เท่ากับ หนึ่งพันแปดสิบ บาทนั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นหน้าที่ของนักเรียนแล้วนะคะ เด็กๆเอาแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ขึ้นมาค่ะ เปิดไปที่หน้า ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด แบบฝึกหัดที่ ห้าจุดเจ็ด เป็นแบบฝึกหัดเกี่ยวกับการลดราคาสินค้า ให้นักเรียนทำข้อ หนึ่ง ถึงข้อ สาม นะคะ นักเรียนลองแสดงวิธีทำดูค่ะ โดยแบบฝึกหัดที่ ห้าจุดเจ็ด ในหน้า ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด นะคะ เขาจะมีสินค้าให้ สาม ชิ้น มีป้ายบอกราคาสินค้า และป้ายลดราคาสินค้าค่ะ จากโจทย์ในแต่ละข้อนะคะ เขาจะให้นักเรียนคิดราคาสินค้าที่ลดไป และบางข้อนะคะ จะให้คิดราคาขาย นักเรียนคำนวณทีละอย่างนะคะ อย่าลืมนะคะว่าราคาขายจริงจะเท่ากับราคาของป้ายที่ติดไว้ ลบด้วยราคาที่ลดนะคะ ในข้อไหนที่นักเรียนยังไม่เข้าใจ นักเรียนสามารถย้อนกลับไปดูตัวอย่าง แล้วก็ลองทำแบบฝึกหัดเองดูได้ค่ะ เมื่อนักเรียนทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมถ่ายรูปแล้วก็ส่งงานคุณครูนะคะ หมั่นทบทวนบทเรียนด้วยนะคะเด็กๆ ใครที่ยังไม่เข้าใจสามารถย้อนกลับไปดูคลิปตัวอย่างได้นะคะ ดูได้ซ้ำๆเลยนะ แล้วเจอกันในชั่วโมงถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ